สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันพุธ 20 พฤศจิกายน 2024 นะครับวันนี้เป็นวันพุธในสัปดาห์ที่ 33 เทศกาลธรรมดานะครับบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับในหัวข้อบอก จิตใจของผู้ชอบธรรมจะเปรมปรีในพระเจ้าผู้ชอบธรรมจะเปรมปรีในพระเจ้าและไว้ใจในพระองค์ผู้ที่มีใจเที่ยงตรง จะเปี่ยมด้วยความยินดีแน่นอนทีเดียวเราคงจะได้ขับร้องวาจาเหล่านี้ด้วยจิตใจเช่นเดียว กับด้วยเสียงของเราลิ้นของคริสตชนแสดงออกซึ่งความรู้สึกลึกซึ้งเมื่อเขากล่าววาจานี้แด่พระเป็นเจ้าผู้ชอบธรรมจะยินดีไม่ใช่ในโลกนี้แต่ในพระเจ้า แสงสว่างได้ปรากฏมาสำหรับผู้ชอบธรรมพระคัมภีร์ยังได้กล่าวไว้อีกตอนหนึ่งว่าและความยินดีสำหรับผู้มีใจเที่ยงตรง ท่านอยากทราบต้นเหตุของความยินดีนี้หรือ ท่านจะทราบได้ในวาจานี้ผู้ชอบธรรมจะเปรมปรีในพระเจ้าอีกตอนหนึ่งว่าจงชื่นชมในพระเจ้าแล้วพระองค์จะประทานสิ่ง ที่ ใจท่านปรารถนาเราจึงได้รับคำสั่งให้ทำอะไรและเราสามารถจะทำอะไรได้ เพื่อที่จะยินดีในพระเจ้าเราจะยินดีในสิ่งที่เรา ไม่เห็นได้อย่างไรหรือว่าข้าพเจ้าจะชวนให้ท่านคิดว่าเราเห็นพระเจ้าแล้วหรือ หาไม่ได้แต่เราได้รับ สัญญาไว้แล้วว่าจะได้เห็นพระองค์ตราบใดที่เรายังอยู่ในร่างกายของเราเราก็เดินไปด้วยความเชื่อเพราะเราอยู่ห่างจากพระองค์ เราเดินด้วยความเชื่อไม่ใช่ด้วยการเห็น เมื่อไรเราจึงจะเดินด้วยการเห็น ท่านยอห์นกล่าวว่าท่านที่รักทั้งหลายบัดนี้ เราเป็นบุตรของพระเจ้าเราจะเป็นอะไรต่อไปยังไม่ได้ถูกไขแสดงแก่เราแต่เราทราบว่าหลังจากการไขแสดงแล้วเราก็จะเหมือนพระองค์เพราะเราจะเห็นพระองค์ดังที่พระองค์ทรงเป็นอยู่ แต่เมื่อคำพยากรณ์จะสำเร็จไปแล้วเราก็จะได้เห็นพระองค์จะเป็นความยินดียิ่งใหญ่สูงสุดและสมบูรณ์เมื่อนั้นเราจะไม่ต้องดื่มน้ำนมแห่งความหวังอีกต่อไปแต่เราจะได้รับอาหารจากความเป็นจริงนั่นเองกระนั้นก็ดีแม้ในเวลานี้ก่อนที่เราจะได้เห็นพระองค์เราก็ยังยินดีในพระเจ้าได้เพราะไม่ใช่เหตุผลเล็กน้อยที่จะยินดีในเมื่อความไว้วางใจของเรานั้นจะสำเร็จไปในวันที่วันหนึ่งข้างหน้านั้นฉะนั้นในเมื่อความหวังที่เรามีอยู่เวลานี้บันดาลให้เรารักผู้ชอบธรรมจึงยินดี พระคัมภีร์กล่าวว่าในพระเจ้าแต่เพราะเขายังไม่เห็นพระคัมภีร์จึงกล่าวต่อไปว่าและหวังในพระองค์ อย่างไรก็ดีเรา ได้ผลแรกของพระจิตเจ้าแล้วและเราไม่มีเหตุผลอื่นที่จะยินดีหรือเราได้เข้าใกล้พระองค์ผู้ซึ่งรักเรา และ เรารักพระองค์และไม่ใช่เพียงเข้าใกล้เท่านั้นเรายังรู้สึกว่าได้ลิ้มรสการเลี้ยงซึ่งเราได้รับประทานและดื่ม ด้วยใจร้อนรนในวันหนึ่ง ครับพี่น้องก็เป็น สิ่งที่ท่านนักบุญออกุสตินได้เทศ ว่าจิตใจ ของผู้ชอบธรรม ก็จะเปรมปรีในพระเจ้าก็แน่นอนที่สุดในความหมายของความชอบธรรมในที่นี้ก็คือคนที่เป็นคริสตชนเป็นผู้ที่มีความเชื่อและก็มีความหวังในพระเจ้ามีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ดีๆแล้วก็จะได้รับความชื่นชมยินดีอันนี้ก็เป็นสัญญาที่พระบิดาเจ้าพระองค์ก็ทรงมอบหมายให้กับเราพี่น้องในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่ณที่เรามีขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะเห็น พระบิดาเจ้าได้แบบหน้าต่อหน้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราเห็นพระองค์ได้ในความเชื่อในความไว้วางใจและในสิ่งที่เราได้มีการภาวนามีการปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีการสนทนากับพระองค์ผ่านทางพิธีกรรมต่างๆผ่านทางการภาวนาหรือทางพระวาจาของพระเจ้านะโดยอาศัยสำคัญแก่นแท้สำคัญเลยก็คือความเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องการเป็นผู้ชอบธรรมผู้ชอบธรรมคือธรรมะเนี่ยชอบธรรม ธรรมก็คือสิ่งที่ดีสิ่งที่งดงามเนี่ยนะก็ในที่นี้ก็หมายถึงคนดีนั่นเองคนที่มีจิตใจของผู้ชอบธรรมคนที่มีใจชอบธรรมก็คือคนที่เป็นคนดีคงอยู่ในศีลธรรมความดีของเราก็คือมีความรักในพระเจ้ารักในเพื่อนพี่น้องประพฤติปฏิบัติตนตามที่พระองค์บอกเพราะฉะนั้นพี่น้องความยินดีที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากมนุษย์แต่ว่ามาจากพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าเองที่โปรดให้เรานั้นจะได้ มีความชื่นชมยินดีถ้าหากว่าเรามีจิตใจดังที่ได้กล่าวไปนะครับเพราะฉะนั้น ในแต่ละวันพี่น้องเราขึ้นมาเนี่ยเราก็มีภารกิจต่างๆมากมายหลายคน บิดามารดาหลายคนเป็นปู่ย่าตายาย เป็นพี่ป้าน้าอาหรือว่าเป็นเด็กเป็นลูกเป็นหลาน แล้วก็เจริญชีวิตด้วยกันมีเพื่อนมีฝูงที่นิสัยแตกต่างกันเยอะแยะไม่เหมือนกันนะแม้คนในครอบครัวเดียวกันก็ตามแม้จะเป็นคู่แฝดก็นิสัยบางครั้งก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสำคัญที่สุดเลยที่เหมือนกันได้ก็คือ เรานั้นเป็นบุตรของพระเจ้าเรานั้นมีพระบิดาเจ้ามีพระจิตเจ้าและมีพระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่จะทรงชี้นำทรงสอนและทรงเป็นแบบอย่างให้กับการที่เราจะดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งขอให้เราได้ ใช้ชีวิตของเรานั้นให้คุ้มค่ากับการเป็นบุตรของพระเจ้าคุ้มค่ากับการที่พระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้าได้เสด็จลงมาในโลกนี้เพื่อไถ่กู้และกอบกู้เราให้พ้นจากความไม่ดีต่างๆนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด